สวัสดีครับผมต่อเชียงใหม่นะครับ วันนี้วันที่สี่ตุลาคมสองห้าหกเนาะรถเว็บไอ ร้อยยี่สิบห้านะครับ รุ่นรุ่นใหม่ เฮ้ยเว็บไอร้อยสิบขอโทษทีเว็บไอร้อยสิบนะครับ เว็บร้อยสิบไอนะครับ ไมล์รถอยู่ที่ สองร้อยสิบสี่กิโลนะครับ อันนี้ไม่มีสตาร์ทมือนะครับ เป็นสตาร์ทเท้านะครับมาติดหน้าร้าน ตอนคืนเลยเนาะวันที่สี่ตุลาสองห้าหกเนาะรถใหม่เลย ไมล์รถอยู่ที่สองร้อย อ่า เดี๋ยวเราจะมาเทคนิคกันดูนะครับ โจรจะขโมยกันก็แทงรูกุญแจเนาะอ่าเดี๋ยวผมกดล็อกปิดเสียงแล้วกัน มันล็อกปิดเสียงได้กดล็อกค้างไว้นะครับสี่วิ แล้วปล่อย ถ้าปล่อยแล้วไม่มีเสียงแสดงว่าเข้าสู่ระบบปิดเสียงละ แต่ถ้าปล่อยแล้วมีเสียงอยู่แสดงว่าเป็นโดนรถยังมีเสียงอยู่เนาะ ใครโดนรถเรานะครับ รถจะไม่ร้องนะครับฝนตกไฟร้องจะไม่ร้อง จะร้องต่อเมื่อมีคนใช้กุญแจผี แทง หยุดจับก็ไม่หยุด หยุดต่อเมื่อกดปลดล็อกเนาะก็วันนี้ติดไปอีกคันเนาะเวฟร้อยสิบไอเนาะวันที่สี่ตุลาสองห้าหกก็ Facebook นะครับร้านกันขโมยรถ เบอร์โทรผมนะครับศูนย์ แปด ห้า แปด แปด หก เจ็ด หนึ่ง หนึ่งวันนี้มาติดหน้าร้านเลยเนาะโอเคครับคุณครับ